วันนี้ผมจะมาเล่าสองสาเหตุหลักๆนะครับผม สองสาเหตุหลักๆนะครับ ที่เวลารถคุณเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ย เวลาเลี้ยวเวลากลับรถ แล้วมีเสียงดัง คุณเคยเจอไหมมีแค่สองสาเหตุหลักๆเท่านั้น สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผม วันนี้ได้แอปใหม่ตัวหนึ่งมานะครับนะปากกาจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย วันนี้ผมจะมาเล่าสองสาเหตุหลักๆนะครับผม สองสาเหตุหลักๆนะครับ ที่เวลารถคุณเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ย เวลาเลี้ยวเวลากลับรถ แล้วมีเสียงดัง คุณเคยเจอไหมมีแค่สองสาเหตุหลักๆเท่านั้น สาเหตุที่หนึ่งช่วงล่างทั้งระบบนะครับเดี๋ยวผมจะแยกย่อยมาให้ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากโช้คอัพ เพลา เพลาที่อยู่ข้างข้างดุมล้อครับเพลาขับมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ถ้าเป็น Honda จะเห็นมีปัญหาบ่อยมากเลย เพลาขับ ลูกปืนแตกนะครับ เวลาเลี้ยวจะดังแก๊ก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 นะฮะ ลูกหมากคันชัก ลูกหมากคันส่ง rack rack พวงมาลัย นะครับจะเป็นเส้นยาวๆ rack พวงมาลัย ลูกหมากปีกนก สามสี่ประเด็นเนี้ย ไม่หลุดไปจากพวกนี้แน่นอนนะครับผม ไม่หลุดไปจากพวกนี้แน่นอนเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือ ช่วงล่างพวกเนี้ยนะครับ ส่วนที่สองคลาสสิกเลยสำคัญมาก ยางรถยนต์ ยางรถยนต์ของคุณเนี่ยต้องระวังนะครับ มันใช้งานได้แค่สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร แค่นั้นพอนะครับ อะไรถึงก่อนคุณต้องเปลี่ยน รถคุณจอดไว้เฉยๆ คุณขับรถไปแค่ยี่สิบโล แต่คุณจอดไว้เฉยๆสามปีคุณก็ต้องเปลี่ยน เพราะมันเสื่อมสภาพละ มันมีการรับน้ำหนักเกิดขึ้นสี่ล้อนะครับ ยางมันถูกกดทับ ต้องเปลี่ยนครับ ขับเกิน สามหมื่น โล แต่ยังไม่ถึงสามปี ก็ต้องเปลี่ยนครับ คุณภาพของยางมันจะไอ้นั่นไปละ มันจะทำให้เกิดเสียง และที่สำคัญคือมันมีโอกาสระเบิดได้ อย่าประหยัดครับนะครับ เรื่องยาง เพราะยางสมัยนี้ ณ เวลานี้เนี่ยมียางถูกๆหลายๆแบรนด์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้คอนแทคไว้ให้แล้วกันนะครับ มียางถูกๆที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงแถวอ่อนนุช ถูกมากนะครับ เดี๋ยวให้คอนแทคไว้ให้นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนยางก็ติดต่อที่เบอร์นี้ครับผม มียางทุกแบรนด์เลย ถูกมาก ซ่อมช่วงล่างเก่งด้วย นะครับ อี พี นี้ฝากไว้ครับ เป็น อี พี ที่ส่งเสริมความรู้นะครับ เผื่อทุกท่านเนี่ยได้พึงระวังว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับรถของท่านนะครับผม อี พี นี้ยังไงขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอ้น พี วาย เค ผมจะผลิตเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านผู้ชมฟัง ให้ผู้ชมดูกันสม่ำเสมอนะครับผม อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับ อ้น พี วาย เค ครับ